ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานีทำการส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการใต้สันติสุขค่ะ
โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา โอ้ต้นยางยังยืนคงทน มันดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา โอ้แม่น้ำตาปี ยังไหล หลากมาเหมือนน้ำตา ชาวใต้ที่ไหลร่วงริน โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา ค่ำคืนนี้ยินเสียงกลองโนรา เสียงนางลุงแววมา ข่าวว่าไม่พอจะกิน กรีดยางป่าตาลทำงานอยู่เป็นอา กิน แต่ว่าไม่พอกิน นี่สินนี่ลุงตุงงัง พอหนุ่มสาวพวกเจ้าไปอยู่ที่ไหน รู้ไหมเมืองใต้ ขาดคนจะคอยดูแล เมืองใต้วันนี้ ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแล ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใต้สันติสุข ตอนวิถีชีวิต ความเชื่อและขนบธรรมเนียมครับ รายการดีๆเพื่อส่งเสริมสันติสุข และวัฒนธรรมภาคใต้ ผลิตโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สามารถติดตามรับฟังได้ที่ สวทอุดรธานี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และแฟนเพจ Facebook สวทอุดรธานี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ฟังไปร่วมสัมผัสความงดงามของวิถีใต้ ตั้งแต่ความเรียบง่ายของชีวิตประจำวันครับ จนถึงรากเหง้าความเชื่อและขนบธรรมเนียม ที่ทำให้คนใต้ก้าวเดินไปด้วยหัวใจที่อบอุ่นและจริงใจครับ เชิญทุกท่านออกเดินทางไปพร้อมกันได้เลยครับ
เสิร์เทิดไว้เนื้อกล้าว รากเงามโนรา ครูหมอทรงลงมา ประธานวิชารองรายรำ เสิร์เทิดไว้เนื้อเสียนคารำเรียนให้จดจำร้อยกลองทำนองคำประสานรำตามลีลา เทือกเขา เหล่าปอคนดามควาน บรรพชนประธานสิ่งล้ำค่า แม่นางนวลทองสำลีธิดาราชา จุติบุตรเทดาเป็นเทพสิงหอนยอดคน ชีวิตดับอย่าให้เสิร์หักคอยปกปักดุจวิญญาณตนสิ่งที่มอบแด่ขีตชนจากพญาสายฟ้าฟาดกษัตราธิราชแห่งเมืองลุง แม่นางนวลทองสำลีเอ๋ย
ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่
จังหวัดอุดรธานีเชิญเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ภายใต้แนวคิด อุดรธานีผ้ามีขิด ร้อยดวงจิต รวมดวงใจถวายอาลัยพระพันปีหลวง วันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานี ร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ชมนิทรรศการผลงานส่วนราชการและของดี ยี่สิบ อำเภอ นิทรรศการวิถีคนวิถีควาย นิทรรศการพืชสวนโลกอุดรธานีเกษตรสมัยใหม่สู่ความยั่งยืน สนุกกับการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน การประกวดธิดาผ้ามีขิด คอนเสิร์ตสุดมัน และลุ้นรางวัลมัจฉากาชาดทุกวัน มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมอีสานต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นล้ำค่า ที่งานทุ่งศรีเมืองอุดรธานี แล้วพ้อกันเด้อจ้า
หลังจากที่ฟังเพลงเพราะๆกันแล้ว เราจะมาพูดถึงเรื่องวิถีชีวิตชาวใต้กันครับ หากใครเคยตื่นเช้าๆที่ภาคใต้นะครับ จะรู้ว่าเสียงแรกที่เราจะได้ยินนั้นก็คือเสียงของชีวิตครับ ตลาดเช้าที่อัดแน่นด้วยอาหารพื้นถิ่น ตั้งแต่ข้าวยำน้ำบูดู ขนมลา ไปจนถึงไก่ย่างหอมกรุ่นครับ ชาวใต้จำนวนมากยังคงใช้ชีวิตกับการเกษตร กรีดยางตั้งแต่ฟ้ายังมืด หรือออกเรือหาปลาท่ามกลางทะเลยามรุ่งครับ แม้แต่คนเมืองก็ยังคงมีจิตใจแบบชาวบ้าน ทักทายกันง่ายๆว่า หวัดดีพรือ ถามไถ่กันด้วยความจริงใจ และพร้อมช่วยเหลือกันแม้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครับ นี่คือเสน่ห์ของวิถีชีวิตชาวใต้ เรียบง่ายแต่ว่ามากด้วยน้ำใจครับ ต่างศาสนา ต่างอาชีพ แต่หัวใจเดียวกัน คืออยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจครับ พักฟังเพลงกันสักครู่ แล้วเราจะมาพูดกันต่อที่ความเชื่อและความศรัทธาครับ
อยู่ที่ไหนก็ไม่สบายมันโย บานชา อยากกินอะไรก็ได้กินทั้งนั้นอิ่มอกอิ่มใจ ไม่ต้องเวอร์แฟชั่นในเมืองที่ทันสมัย คนบ้านฉันอยู่แบบบายบายสไตล์พอเพียง เลก็สวยน้ำก็ใสเลเห็นฝูงปลา ใกล้เดือนห้าต้นข้าวในนาออกรวงสีทอง ฝากไกลสร้างน้ำยางพาราก็รินไหลลอ โยรวมกันแบบพี่น้องไทยพุทธมุสลิม ฉันหลงรักเลใน ลุ่มน้ำสายใต้ปลายดามควานจะปกป้องเอาไว้ให้แสนนานลูกหลานจำขึ้นใจ เข้าป่านาเล ลุ่มน้ำเลสาบสงขลา หล่อเลี้ยงชีวิตทุกนานมา ตั้งแต่ปู่ย่า ตายาย เมืองคนดีคนเล ใน น้ำใจไม่เค็มเหมือนน้ำเล จะโยเทไหนชาติไปแล้วพี่ เมืองสองเลจังหวัดสงขลา
หยุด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 กลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ ปัจจุบันนี้เฮาสิพบเห็นการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ หลายรูปแบบ เช่น การทำให้อับอาย สร้างความเสียหายต่อผู้ถูกกระทำบ่ว่าจะเป็นการประจานต่างๆ นานาผ่านสื่อสังคมออนไลน์ การแอบอ้างตัวตนของผู้อื่น และการแบล็กเมล์ก็คือการนำความลับหรือภาพลับของคนอื่น มาเปิดเผย ผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ ในเมื่อเจอปัญหาแบบนี้เฮาสิเฮ็ดจังไดฟังทางนี้ ให้จำไว้เสมอว่าบ่แม่นความผิดของเฮา อย่าคิดตอบโต้หรือแก้แค้น ให้เก็บบันทึกหลักฐานไว้บ่ต้องบอกรหัสผ่านให้กับไผ ในเมื่อปัญหาเกิดขึ้นแล้วสิเฮ็ดจังไดฟังเด้อพี่น้อง ให้ตั้งสติเตรียมสบายใจได้ เพราะเฮามีศูนย์ซอยเหลือปัญหาทางออนไลน์ หรือ เอส ดี เอ ศูนย์ซอยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ไผเจอภัยคุกคามทางออนไลน์ ให้เก็บข้อมูลหลักฐานไว้ แล้วแจ้ง หนึ่งสองหนึ่งสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเด้อพี่น้อง
ในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงความเชื่อและความศรัทธากันครับสำหรับภาคใต้นะครับเป็นพื้นที่ที่มีความเชื่อหลายแบบเช่นศาสนาพุทธที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาอื่นๆหรือศาสนาอิสลามก็มีความเชื่อเรื่องผีครับนอกจากนี้ยังมีความเชื่อที่เกี่ยวกับการปฏิบัติทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นประเพณีสารทเดือนสิบและพิธีชักพระครับรวมถึงความเชื่อที่อิงตามธรรมชาติเช่นการเคารพบูชาเทวดาในป่าหรือไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมลอยเคราะห์ตามความเชื่อพราหมณ์ครับ ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติทั้งศาสนาพุทธอิสลามและความเชื่อพื้นถิ่นครับชาวพุทธทำบุญตอนเช้าใส่บาตรด้วยรอยยิ้มในขณะที่อีกฟากหนึ่งเด็กๆแต่งตัวไปเรียนในปอเนาะท่องบทเรียนศาสนาด้วยสำเนียงน่ารักครับหลายชุมชนมีวัดและมัสยิดอยู่ใกล้กันเวลามีงานบุญไม่ว่าจะเป็นงานฮารีรายอหรืองานประเพณีนะครับต่างศาสนาก็ช่วยกันเป็นเจ้าภาพช่วยกันหั่นผักกางเต็นท์เตรียมอาหารแจกนี่คือสิ่งที่งดงามที่สุดของภาคใต้ครับความศรัทธาที่ไม่แบ่งแยกแต่เชื่อมใจของผู้คนเข้าหากันครับพักฟังเพลงสักครู่แล้วเราจะมาพูดกันต่อที่ขนบธรรมเนียมและประเพณีครับ
เดือนสิบปีนี้ไม่รู้น้องลบปานไม้ปู่ย่าตายายเฝ้าคอยน้องลบมา นมลานมพองนมเทียนนมบา ทำรอท่าให้น้องมากิน พ่อแม่ถามหาลุงป้าถามถึงหัวใจคำหนึ่งคิดถึงอยู่พินหวังว่าจังหูครัวน้องลืมสิ้นไม่กลับคืนถิ่นแดนปากใต้บ้านเรา หรือน้องลืมประเพณีเก่าก่อนปู่ย่าเคยสอนพ่อแม่เคยสั่งเดือนสิบลับมาทำบุญสักครั้งไม่ลืมคำสั่งปู่ย่าตายายแกนางว่างเวิร์ดอย่าได้ว่างเวิร์ดอย่ากลับบ้านเกิดและแดนดินถิ่นใต้รอหนุ่ยสักนิดหนุ่ยยังจำคำได้จะกลับปากใต้ไม่นานเกินรอ
หนุ่ยเอ้ย ลบปานได้แล้วตา ผู้ยาแกคอย ลบมาได้ตาหนุ่ยเอ้ย เดือนสิบปีนี้ไม่รู้น้องลบบ้านไม้ปู่ย่าตายายเฝ้าคอยน้องลบมา นมลานมพองนมเทียนนมมา ทำโรทาให้น้องมากิน พ่อแม่ถามหาลุงป้าถามถึงหัวใจคำหนึ่งคิดถึงอยู่ถิ่นหวังว่าจังหูกลัวน้องลืมสิ้นไม่กลับคืนถิ่นแดนปักใต้บ้านเรา หรือน้องลืมประเพณีเก่าก่อนปู่ย่าเคยสอนพ่อแม่เคยสั่งเดือนสิบลบมาทำบุญสักครั้งไม่ลืมคำสั่งปู่ย่าตายายแค่หนังว่างเวิร์ดอย่าได้ว่างเวิร์ดอย่ากลับบ้านเกิดแดนดินถิ่นใต้รอหนุ่ยสักนิด หนุ่ยยังจำได้จะกลับปากใต้ไม่นานเกินรอ
ไปวุดวืนจริงเลย
ไม่เป็นไรครับ เพราะรถทุกคันต้องมีประกันภัยรถภาคบังคับ หรือพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สถานการณ์ต่างๆ ก็ดีขึ้น
คำเตือน หากไม่ทำมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
ขับขี่ปลอดภัย อุ่นใจเมื่อมีพรบ คปภสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หลังจากที่ฟังเพลงเพราะๆกันแล้วนะครับ เราจะมาพูดต่อกันที่ขนบธรรมเนียมและประเพณีครับ หากเราจะพูดถึงประเพณีของภาคใต้นะครับ ภาพแรกที่เรานึกถึงก็คือความอบอุ่นนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญเดือนสิบที่ลูกหลานกลับมารวมตัวกันเพื่อทำบุญอุทิศให้บรรพชน หรือประเพณีฮารีรายอที่ทุกบ้านเตรียมอาหารต้อนรับแขกทั้งวันครับ อาหารก็เป็นหัวใจของวัฒนธรรม อย่างเช่น แกงไตปลา ข้าวยำน้ำบูดู ขนมกือโป๊ะ รสชาติแรงแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจครับ เหมือนคนใต้ที่ชอบพูดจาตรงไปตรงมา แต่จริงใจที่สุดครับ ในงานแต่งแบบมลายู เจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่งชุดสีสันสดใส มีพิธีชี้ลง ขอพรจากผู้ใหญ่ และจังหวะรำวงพื้นบ้านนะครับ ที่สนุกจนแทบยืนเฉยไม่ได้ ประเพณีของชาวใต้จึงไม่ใช่เพียงพิธี แต่เป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ของผู้คนในชุมชนครับ ก่อนถึงช่วงสุดท้ายของรายการ เราพักฟังเพลงเพราะๆกันสักเพลงครับ
เด็กใต้สตอถึงอยู่ไม่รอแต่หน้าไม่มอก็แล้วกัน รักใครรักจริงไม่คิดหลอกฟัน ทำไมเชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองให้ถึงข้างใน ว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใคร ให้เป็นกระบือเธอลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน พี่จะพาน้องลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนนึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพลาสืบสานประเพณีไปขอพรในใครสุขใจวัดเจดีย์คอยส่องเรานี่รักกันตลอดไป ว่าโอว่าโอ ว่าออาอเอ ว่าอเอออา รักน้องนักหนา น้องรักพี่มั่งมา อยากชวนน้องเที่ยวเมืองใต้ มีแต่ของดีดี ไหว้พระธาตุนครศรี ลบมาจันดี กราบพอทันคลาย พอวันบายบายไปนำตอกครุงชิง พี่รักใครรักจริง อะไปไม้ไปไม้ พี่จะพาน้องลองใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนนึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพลาสืบสานประเพณีไปขอพรในใครสุขใจวัดเจดีย์คอยส่องเรานี่รักกันตลอดไป ว่าโอ ว่าโอ
หยุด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 กลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ ปัจจุบันนี้เฮาสิพบเห็นการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ หลายรูปแบบ เช่น การทำให้อับอาย สร้างความเสียหายต่อผู้ถูกกระทำบ่ว่าสิเป็นการประจานต่างๆ นานาผ่านสื่อสังคมออนไลน์ การแอบอ้างตัวตนของผู้อื่น และการแบล็กเมล์ก็คือการนำความลับหรือภาพลับของคนอื่น มาเปิดเผย ผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ ในเมื่อเจอปัญหาแบบนี้เฮาสิเฮ็ดจังไดฟังทางนี้ ให้จำไว้เสมอว่าบ่แม่นความผิดของเฮา อย่าคิดตอบโต้หรือแก้แค้น ให้เก็บบันทึกหลักฐานไว้บ่ต้องบอกรหัสผ่านให้กับไผ ในเมื่อปัญหาเกิดขึ้นแล้วสิเฮ็ดจังใดฟังเด้อพี่น้อง ให้ตั้งสติเตรียมสบายใจได้ เพราะเฮามีศูนย์ซอยเหลือปัญหาทางออนไลน์ หรือ เอส ดี เอ ศูนย์ซอยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ไผเจอภัยคุกคามทางออนไลน์ ให้เก็บข้อมูลหลักฐานไว้ แล้วแจ้ง หนึ่งสองหนึ่งสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเด้อพี่น้อง
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วครับ หลังจากที่พาคุณผู้ฟังทุกท่านเดินทางไปกับวิถีชีวิต ความเชื่อ และขนบธรรมเนียมของชาวใต้ตลอดวันนี้ครับ เราคงได้เห็นกันแล้วว่า ความงดงามของภาคใต้ไม่ได้อยู่แค่ทะเลหรือภูเขา แต่อยู่ที่หัวใจของผู้คนที่พร้อมจะแบ่งปัน ช่วยเหลือและเคารพความต่างเสมอ ความดี ความศรัทธา และความสามัคคี คือพลังที่ทำให้สันติสุขเกิดขึ้นได้อย่างมั่นคงครับ ขอบคุณที่ร่วมรับฟังรายการใต้สันติสุข ผลิตโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และอย่าลืมนะครับ สามารถติดตามรับฟังได้ที่ สวทอุดรธานี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และแฟนเพจ Facebook สวทอุดรธานี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ พบกันได้เป็นประจำพร้อมสาระดีๆ เพื่อสังคมสันติสุข วันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
อยากตะโกนร้องกูก้องให้ดังก้องฟ้า บอกเทวดาปล่อยฝนลงมาซับน้ำตาผู้พ่ายแพ้ ก็เพราะไฟรักมันสุมอกหากฝนไม่ตกต้องตายแน่ฉันคงแย่ หากเธอพันแปรเปลี่ยนไป เมื่อมองท้องฟ้านี่มันเดือนห้าไม่ใช่หน้าฝน แต่คนหนึ่งคนต้องมาอกหักในวันฝนซา จะคอยเดือนหกก็คงไม่ไหว น้ำตามันไหลไม่มีวันซาอกหักเดือนห้าโลไม้ว่าชาไปทั้งใจ จะคอยเดือนหกให้ฝนตกลงมา ให้น้ำมันมาล้างใจ ล้างคนที่ทิ้งกันไป ในเดือนห้า จะเอาเสียงกบมากลบความช้ำที่ดังก้องอยู่ในหัวใจ ล้างเธอให้มันหมดไป ในเดือนห้า เมื่อมองท้องฟ้านี่มันเดือนห้าไม่ใช่หน้าฝน แต่คนหนึ่งคนต้องมาอกหักในวันฝนซา จะคอยเดือนหกก็คงไม่ไหว น้ำตามันไหลไม่มีวันซาอกหักเดือนห้าโลไม้ว่าชาไปทั้งใจ จะคอยเดือนหกให้ฝนตกลงมา ให้น้ำมันมาล้างใจ ล้างคนที่ทิ้งกันไป ในเดือนห้า จะเอาเสียงกบมากลบความช้ำที่ดังก้องอยู่ในหัวใจ ล้างเธอให้มันหมดไป ในเดือนห้า จะคอยเดือนหกให้ฝนตกลงมา ให้น้ำมันมาล้างใจ ล้างคนที่ท ทิ้งกันไป ในเดือนหน้า จะเอาเสียงกบมากลบความช้ำที่ดังก้องอยู่ในหัวใจ ล้างเธอให้มันหมดไป ในเดือนห้า ล้างเธอให้มันหมดไป ในเดือนห้า
ชายแดนใต้ร่วมสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืน ด้วยนโยบายการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่น้อมนำหลักพระราชดำริ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาเป็นยุทธศาสตร์หลักในการขับเคลื่อนงานทุกมิติ
เรามุ่งมั่นเข้าใจวิถีชีวิต ความเชื่อ และขนบธรรมเนียมที่หลากหลาย พร้อมเข้าถึงพี่น้องในทุกพื้นที่ ทั้งศูนย์เรียนรู้ ชุมชน และศาสนสถาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน
ทุกภาคส่วนร่วมมือกัน สร้างความเข้าใจ เสริมสร้างความร่วมมือ และขับเคลื่อนสันติสุข ด้วยการสื่อสารสันติวิธี สื่อสารพหุวัฒนธรรม และสื่อสารโอกาส เพื่อให้ทุกคนก้าวเดินไปด้วยกัน
ร่วมมือร่วมใจเข้าใจเข้าถึง และพัฒนาเพื่อชายแดนใต้ที่สงบสุขมั่นคงและยั่งยืน
ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่
จังหวัดอุดรธานีเชิญเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบรมราช